ก็จะมีต้นไม้เยอะแยะเลยครับ หลากหลายนะครับ ต้นแคต้นพริกก็มีขายนะ ดอกไม้ก็มีนะครับ แล้วก็จะมีไผ่ด้วย เดี๋ยวเลื่อนดูก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับโอ้ ยาวเลยนะครับ นู่นเข้าไปข้างใน นี่ครับ โอ้โหเพียบเลยดอกไม้ ก็ยังหาไม่เจอนะครับไม่มีนะครับ100 ต้น วันนี้เราจะมาซื้อมะม่วงหิมพานต์ประมาณ100 ต้นนะ มีแต่ต้นทุเรียนครับเต็ม โอ้สวยจริง เข้าไปดูกัน โอ้แบบสวย มีต้นมะม่วงหิมพานต์บ่ครับ
โอ้ยหิมพานต์อยู่แถวเทิงเด้อหมู่บ้านเขาเจ้ามาส่งกันอยู่แถว
ทั้งเทิง
จ้าเทิง
ข้างหน้าเป็นบ่ครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
เทิง
เดี๋ยวไปดูกัน โอ้ไผ่ก็มี นี่ไผ่นะครับแล้วก็โอ้ต้นกล้วยเพียบเลย นาโนดพันไม้ ใส่ว่าทั้งเทิง ทั้งเทิงอยู่ตรงไหนทั้งเทิง โอ้นี่ครับ
มาโยกับยายมา
โอ้ หลายล้านมาก ทั้งเทิงอยู่ใส่เนาะ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ มีแต่ต้นดอกไม้แท้เนาะ ไปเรื่อยๆครับนี่ครับ มาถึงพี่แล้ว โอ้สวนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะตรงนี้ เหมาะนะครับ เดี๋ยวถามร้านนี้เหมือนกัน มีมะม่วงหิมพานต์บ่ครับ ครับผมโคตรน้ำอยู่ บ่น่าจะมี นี่ครับจัดสวนสวยจริง อันนี้เป็นกำลังหัดเล่นกีตาร์หรือเปล่า <laughs> ส่วนนี้มีสิทธิ์เพราะว่ามีต้น ส่วนนี้มีต้นบักฮุงน้ำ ไปนะพี่ครับโอ้ดอกไม้เพียบเลย อันนี้มี ขะแยงกระถาง <laughs> กระเฮ็ดนะครับ บักพริก ใส่แล้วเนาะเจ้าของสวนไป อันนี้พักกิตู ไอ้ ใส่แล้วเจ้าของ โอ้นี่มีต้นไม้ เดี๋ยวดูต้นไม้กัน ก็เนี่ย มี ต้นไม้บักมะม่วงหิมพานต์บ่ครับ มะม่วงหิมพานต์
มันหัวแต่เพาะมันหัวแต่งอกค่ะ
เอาบ่
อยากได้หลายอยู่
ผมอยากได้สัก100อะครับแต่ว่า แบบเสียบยอดเด้มีบ่
โอ้ยเสียบยอเขาบ่ค่อยเอามา
บ่
แถวนี้บ่ค่อย
จะเป็นเพาะเมล็ดเป็นบ่ครับ
ไม่เพาะมาเลย เพราะว่าถ้าเฮาสั่งมาทางผุนเฮาบ่ได้เฮ็ด
โอเคครับ ก็มาถึง ฟาร์มสุดท้ายนะครับเมื่อกี้นะครับก็ สรุป นะครับ สรุปก็ไม่ได้นะครับ ไม่มี โอ้ขายดีครับ ขึ้นรถครับ นี่ครับ ก็แย่งใส่กระคุ ก็สั่นก็เป็น ถือว่ามา ถ่ายคลิปให้ผู้ชมไปเบิ่งเนาะ ผมบ่ได้ต้นบักม่วงหิมพานต์ก็บ่เป็นหยังครับ นี่ครับ เพียบเลย ก็คงต้องไปเอาอยู่แถวบ้านแล้วล่ะครับ ที่จองไว้ นี่บักม่วงหิมอันนี้บักพริกนะครับบักพริกกระถาง ก็มี ผมมีของหลายอยู่ครับมีของหลายบักม่วง นี่ครับบักม่วง เข้าไปพุ่นครับ หลายครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับก็เข้ามาเบิ่งนะครับ แต่ว่ายกเว้นบักม่วงหิมพานต์นะครับ เพิ่นบอกว่าประมาณ อีกเดือนนะฮะประมาณเดือนนะฮะเม็ดมันก็เพาะแล้วจะสิได้ขายนะครับ ก็คงจะประมาณนั้นแหละครับก็คือเดี๋ยวจะคงต้อง ไปเอาอยู่หม่อง สั่งเอาละครับ มีต้นกล้วยนำด้วยครับ ต้นกล้วยก็ได้ขายเด้อโอ้ย แถวนี้มีแต่ต้นกล้วย นี่ต้นไม้ประดับครับ ไม้ประดับแบบหลายด้วยครับ นี่ไม้ประดับครับเพื่ออยากเอาไป ประดับสวนนะครับชาฮกเกี้ยนก็มี ราคาก็ไม่แพงนะครับอยู่นี่ราคาบ่แพงนะครับเด้อ โอ้ยฮ้อน ร้อนครับร้อนฮ้อนฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ ไปละบัน นี่ครับรถแล่นเข้าแล่นออก ครับมื้อนี้ก็คงสิ พามาเบิ่ง หม่องซื้อ ต้นไม้นะครับ ตอนแรกว่าจะแอดมินนี่แหละ จะซื้อเองนะครับตอนนี้ก็บ่มีครับ เพิ่นบ่มีขาย บ่ม่วงหิมพานต์นะครับ บักฮวงมีนะครับแล้วก็ บักเขือก็มีนะครับแล้วก็ต้นไผ่ต้นหยังมีนะครับมีเบิดบักม่วงมีนะครับยกเว้นบักม่วงหิมพานต์นะครับต้นบักเขียบก็มี ต้นแค่10 บาท นี่ครับ มีของแต่ง โอ้ยสต็อกหลายแห่งครับพวกปุ๋ยพวกดิน มีหญ้า มีหญ้านำเด้อครับหญ้าโอ้ อันนี้ก็จะเป็นปลาขาเด้อครับ มีครับโอ้ม่วงกรอบเป็นหน่วยๆเลย โอเคครับกะคงประมาณซ้ำนี่แหละครับ ตอนแรกว่าสิได้ เมื่อนำบ่ได้แล้วครับ บ่มีครับ ต้องได้สั่งเอานะครับเนาะ โอเคครับคลิปนี้คงไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวไป ฝากกดติดตามด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเบิ่ง สวนที่เพิ่นว่า ต้นละ50 บาทครับ เดี๋ยวจะไปซื้อพุ่นละ บ่มีครับอยู่พี่ ครับเดี๋ยวต่อกันครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ